ณเวลานี้นะครับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31 นะครับต้นทางกรุงเทพไปทางหาดใหญ่ กำลังจะผ่านจุด ก่อสร้าง อุโมงค์ทางลอดนะครับสำหรับ รถยนต์นะครับให้กับชาวบ้านชุมชนบ้านเม็ง และชุมชนบ้านโคกหม้อนะครับ วันนี้นะครับขบวนทักษิณารัถย์ที่ 31 นะครับเป็นรถปรับอากาศ นอนทั้งขบวนนะฮะวันนี้มาเงียบมากๆนะเสียงเงียบมากเพราะว่าต้องชะลอตัวนะครับบริเวณจุดสร้างอุโมงค์บริเวณจุดนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามีการ วางคานนะครับรองรับรางรถไฟเอาไว้แล้วด้านล่างนะครับกำลังจะเทลีน นะครับเพื่อ ทำเป็นอุโมงค์ทางลอดให้กับ ชุมชนทั้งสองฝั่งนะฮะ ได้ ไปมาหาสู่กันนะครับหลังจากที่ทางรถไฟ สายใต้นะครับจะมีการกั้นรั้วกั้นแนวรั้วนะครับไม่ให้ คนข้ามผ่านตัดทางรถไฟนะครับ เพราะว่าเมื่อโครงการรถไฟสายใต้ทางคู่เสร็จแล้วจะมีขบวนรถไฟมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้รถไฟอาจจะต้องวิ่ง ถี่ขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ทางการรถไฟก็ได้สร้างอุโมงค์ทางลอดให้กับชุมชนบ้านเม็งและก็ชุมชน บ้านโคกหม้อนะครับ นี่ก็เป็นการทำงานนะฮะแมคโครกำลัง จะขุดเพื่อจะวาง เพื่อจะเทลีนนะฮะ เพื่อให้รถยนต์ได้ลอด เมื่อโครงการรถไฟทางคู่สายใต้เสร็จสิ้นลงนะครับ อันนี้ก็เป็น บริเวณ จุดอุโมงค์ทางลอดนะครับ นี่นะฮะก็ถ่ายบรรยากาศนะครับการทำงาน ในขณะที่รถไฟ สายกรุงเทพหาดใหญ่นะครับด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ 31 กำลังผ่าน